อยากให้ประชาชนทั่วไปผู้ที่สนใจงานศิลปะนะครับท่านผู้สนใจศิลปะได้มาหัน มาดูงานศิลปะไทยเรายังมีอยู่ตั้งเยอะแยะที่เป็นรากเหง้าตัวตนไม่ว่าจะเป็น จิตรกรรมฝาผนังตามวัดวาอารามดูดูกันไว้เถอะแล้วก็ช่วยส่งเสริมช่วยกันอนุรักษ์หวงแหนไว้ สวัสดีครับผมอาจารย์ Chaiphan Thanakornwat นะครับเป็นอาจารย์ระดับเจ็ด นะครับประจำอยู่สาขาวิชาศิลปกรรม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม จุดเริ่มต้นที่ผมได้ มาเรียนในเรื่องของทางศิลปะเนี่ยก็คือมาจาก ตอนเด็กๆมีพี่ชายนะครับพี่ชายอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชผมเป็นคนปากใต้ นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมอยู่ประมาณมสอง ก็มีการประกวดไอ้ สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปี นะครับมีการประกวดของศิลปะ ผมก็ได้ส่งงานมาเข้ามาประกวด ก็ได้ติดนะครับพอติดเสร็จปั๊บพอหลังจากจบมสาม หลังจบมสามผมก็ ยังไงคือได้โควต้าเข้าไปเรียนอยู่ในวิทยาลัยศิลปะหัตถกรรมนครศรีธรรมราชนะครับก็เข้าเรียนในสาขา วิจิตรศิลป์ นะครับสาขาวิจิตรศิลป์แล้วก็ ก็เรียนมาจนจบปชสาม นะครับพอจบปชสามก็ขึ้นมาเรียนต่อศึกษาต่อที่ วิทยาเขตเพาะช่างหรือสมัยก่อนก็เป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษานะครับวิทยาเขตเพาะช่าง นะครับแล้วก็เรียนในสาขาภาพพิมพ์ ซึ่งก็เป็นการทำงานอยู่ต่อเนื่องนะครับผมผมก็ มีความสนใจใส่ใจคิดค้นหาเทคนิค หารูปแบบใหม่ๆ ซึ่งตอนเรียนอยู่เพาะช่างก็เรียนด้วยทำงานด้วยนะแต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะทำงานได้เป็นชิ้นเป็นอันแบบ แบบเหมือนทุกวันนี้ นะครับ อย่างเหมือนพอจบปริญญาตรีก็ไปทำงานเป็นเรื่องของของ รูปแบบบริษัทนะครับ ก็อยู่เป็นฝ่ายออกแบบลายผ้า นะครับก็ทำงานได้เรียนรู้กระบวนการเทคนิคต่างๆ หลังจากนั้นก็มาสอบบรรจุครูได้ พอสอบบรรจุครูได้ก็นะได้มาบรรจุที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมแห่งนี้แหละครับ ก็ ถือว่าเป็นเป็นเป็นจุดหนึ่งนะครับจุดหนึ่งของผมที่ ที่ได้เดินทาง ข้ามไปอีกทวีปหนึ่ง แต่ หลังจากนั้น นะครับหลังจากนั้นผมเกิดวิกฤตนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วผมเกิดวิกฤตทางอุบัติเหตุทางรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ชีวิตก็คือชอบชอบชอบในการขับขี่นะครับชอบให้ลมมันมีกระแทกหน้าเข้ามามันอิสระนะครับเหมือนกับ ในโลกของเราที่มันได้ปลดปล่อยอะไรแต่พอ หลังจากเจออุบัติเหตุปั๊บผมได้นอนอยู่โรงพยาบาลเกิดวิกฤตแล้ว ก็ได้มาเปลี่ยนงานชุดเลยจากวิถีทางความเชื่อวิถีของความเป็นไทยวิถีตรงนั้นเกิดความเชื่อก็กลายมาเป็นชุดชีวิตหลังความตายซึ่ง นะก็เอาตัวเองมา <coughs> นะครับเอาตัวเองมา ในขณะที่นอนโรงพยาบาลก็ ก็มันมันมันเครียดนะนะก็ได้แต่งวรรณกรรมเขียนบทกวีฟังธรรมะ นะครับฟังธรรมะถือว่าเป็นชีวิตประจำวันในสามเดือนนั้นคือหนึ่งเช้าหมอมาให้ทานยา ทานยาเสร็จปั๊บอ่าพอหมอทานยาเสร็จปั๊บผมก็เขียนบทกวีเขียนบทกวีฟังธรรมะคือมันเป็นแบบนี้เป็นเรื่อยเรื่อยเรื่อยตามผลสุดท้ายพอชีวิตเริ่มเดินได้ ก็ได้กลับมาสอน พอกลับมาสอนหลังจากพอกลับมาสอนปั๊บก็ได้เริ่มการเขียนชิ้นงาน นะครับ ชื่อชุด The Life After Death หรือชีวิตหลังความตาย ใช้ในหลักการของปรัชญาทางธรรมเกิดแก่เจ็บตายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกขังอนิจจังอนัตตาการแทนค่าของดวงตาคือความอิจฉาริษยาซึ่งเห็นอยู่ในสังคมของทุกวันนี้การใช้งูเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเป็นเรื่องของกิเลสราคะ การใช้สัญลักษณ์ของนกการใช้สัญลักษณ์ของก้อนเมฆ นะซึ่งเป็นวิถีกระบวนการคิด นะครับผูกเรื่องผูกราวกันแต่ในขณะเดียวกันอาจจะมี ตัว นั่งเป็นสมาธินะครับนั่งเป็นสมาธิเส้นเลือดซึ่งซึ่งผมก็โดนผ่าตัดหน้าอกนะจากอุบัติเหตุขาหัก นะครับก็เลยเอามาเกี่ยวโยงทำให้เป็นเกิดเป็นเรื่องราว นะครับเรื่องราวเป็นงานศิลปะแบบสมัยใหม่ ซึ่งในสมัยนั้นตอนที่เรียนกับอาจารย์ทวีพลายด้วงผมจำได้เลยว่าพอเริ่มหัดตั้งแต่กนกสามตัว แล้วอาจารย์ก็จะให้ถอด ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีขั้นถึงกระบวนการของขั้นการต่อลาย นะต่อลายลงสี ผมใช้ระยะเวลาในการทำแค่ หนึ่งเพจกระดานหรือไม้กระดานหนึ่งอะนะ ผมใช้ระยะในขนาดที่ประมาณเหมือน เอ สาม อ่ะขนาด เอ สาม ผมใช้ระยะเวลาประมาณสองอาทิตย์ ทำบ้างวางไว้บ้างทำบ้างวางไว้บ้าง แต่อารมณ์มันก็ไม่ต่อเนื่องพออารมณ์ไม่ต่อเนื่องผมล้มเลิกเลย ผมล้มเลิกไปก่อน แล้วผมยอมขึ้นใหม่โดยโดยโดยจำกัดเวลาของตัวเองแบบเอาวะ มีความพยายามไหนๆเราก็เป็นคนไทยอ่ะ ใช่ไหมซึ่งไอ้นี้มันเป็นการสืบเนื่องมาจากบรรพบุรุษใช่ไหมปู่ย่าตายายที่ถ่ายทอดมานะจนกระทั่งมาถึงยุคเราถ้าเราไม่รู้จักอนุรักษ์ไว้มันก็โอ้โหมันจะ เหมือนประมาณว่าร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังอ่ะปั๊บเริ่มวิจิตเขียนขึ้นไปอะไรไปปั๊บลงสีเป็นตัดเส้นพอมาถึงกระบวนการตัดเส้นนี่โอ้โหเอาอีกแล้ว มันอ่อนช้อยมันต้องไงพู่กันนี่เบอร์ศูนย์เนี่ยนะแบบเบอร์แบบเล็กๆเนี่ยเราต้องมาทำการแต่งแบบแต่งด้วยคัตเตอร์นะแต่ง ปั๊บจุ่มสีบางทีก็แบบต้องใช้แบบเนี่ยแบบ จุ่มน้ำลายอ่าเพื่อรีดดูว่ามันมันมันจะสวยงามไหมอะไรเงี้ย จุ่มปั๊บเขียนค่อยๆเออโอเคเมื่อได้ปั๊บ วันเดียวเอง สี่โมงเย็นผมก็เสร็จแล้ว แล้วพอเสร็จปั๊บไปถึงตอนส่งงานทีนี้ ถามว่าอาจารย์เขาก็คงไม่ชมหรอกนะคือชมแล้วเด็กมันเป็นแค่ชิ้นแรกของเราอ่ะดังนั้นก็โอเคผมก็ได้ A แต่ว่าได้ A นะได้ A ในในผลงานได้ A ชิ้นนั้นคือได้ A แต่ว่าจากคำชี้แนะก็ก็มีข้อผิดพลาดเยอะเช่นหางไหลเปลวไฟไม่ ไม่อ่อนช้อยด้วยวิธีของการบังคับเส้นหรือเราไม่รู้เทคนิคของการหมุนพู่กันการตวัดปลายพู่กันเนี่ย ก็ก็ยังไม่ดีแต่ถามว่าณเวลานั้นเราเต็มที่ละ เราเต็มที่แล้วก็เกิดความรู้สึก สอดแทรกทางจิตวิญญาณของความเป็นไทยเข้าไปอยู่ในงานนี้ <laughs> ในเรื่องลวดลายของกระหนกนะครับ คือผมผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่า ผมไม่ได้จบทางด้านจิตรกรรมไทยโดยตรง คือหลังจากจบปวชที่ศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราชแล้วผมได้เดินทางมาศึกษาต่อที่เพาะช่าง ผมก็ได้ทำงานเกี่ยวกับผมได้มาเรียนต่อในสาขาภาพพิมพ์ แต่ผมก็ยังทำงานไทยซึ่งถ่ายทอดด้วยกระบวนการทางเทคนิคของศิลปะภาพพิมพ์อยู่ นะครับคือเอาเทคนิคจับเทคนิคทางภาพพิมพ์แต่เนื้อหา subject ส่วนใหญ่ของผมก็คือเป็นงานไทย นะแล้วก็เมื่อสองปีที่แล้วผมก็ได้เดินทางไปแสดงงานที่อเมริกานะครับไปโดยทีมงานของ อาจารย์กมลธนชาลีซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติและศิลปินสองซีกโลกนะครับที่พำนักอยู่ที่อเมริกาหกเดือนพำนักอยู่เมืองไทยหกเดือนผมก็ไปแสดงที่ แอล เอ Art Call ผมก็ได้เอางานไทยแต่เป็นงานไทยที่ ที่คลี่คลายนะครับเป็นเชิงของรูปลักษณ์แห่งพลังศรัทธา นะครับโดยเอาจับ element หรือจับส่วนประกอบของศิลปะ จับส่วนศิลปะของ เส้น พื้นผิวที่มีอยู่ในสถาปัตยกรรมไทยนะเช่นเหมือนวัดพระแก้วมีกระจกสีมี มีเรื่องราวของกระจกสีมีเรื่องราวของ ของกนกเรื่องราวของเปลวทองมาผมเอามาทำแต่จัดเป็นองค์ประกอบรูปแบบใหม่นะครับผมก็โอเคผมก็ถือว่า ถามว่าประสบผลสำเร็จไหมสำหรับผมเด็กบ้านนอกอะนะ ที่มีคุณค่าของความเป็นไทยก็ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ ไอ้จากจากงานชุดนี้ผมก็ประทับใจประทับใจก็คือชีวิตหลังความตายอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็พอคลี่คลายมาปั๊บ ไหนได้กลายมาเป็น ธรรมะ ที่ถูกสอดแทรกเข้าไปในงานจิตรกรรมของผม แล้วก็ ตอนนี้ก็คือไปเสนอให้กับมหาวิทยาลัยซึ่งจะเอาไปทำ เขียนเป็นจิตรกรรมฝาผนังในโบสถ์ เป็นในโบสถ์แบบรูปแบบใหม่ นะครับรูปแบบใหม่คือเป็นไทยโมเดิร์น นะครับเป็นเป็นไทยโมเดิร์นซึ่งกำลังทำวิจัยอยู่ด้วยนะครับในเหตุการณ์คือไทยไทยโมเดิร์นนี้จากเหตุการณ์เก่าๆที่เราเคยเห็นนางฟ้าที่มียอดกนก นะช่อฟ้าใบระกาหางหงคันถ้วย ในตามสถาปัตยกรรมไทยผมก็เริ่มตัดให้ปล่อยลงให้เหลือว่างๆนะแทนค่าด้วยสัญลักษณ์ นะครับเป็นการเกิดแก่เจ็บตายทุกขังอนิจจังอนัตตานะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปผมก็ เอามามามาใส่เป็นงานแบบไทยโมเดิร์นนะครับก็เดี๋ยวต้องรอชมกันแหละครับนะฮะ พอวิกฤตที่เกิดขึ้นแล้วนอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ย มันมันนะคนที่เคยทำงานอ่ะก็มานอน ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็เอาหยิบกระดาษขึ้นมาส่วนมือเนี่ยผมผ่าตัดหัวใจมือข้างซ้ายนี่ผมว่ามันทำอะไรไม่ได้หนึ่งพอสองพอสามมันเนี่ยมันยังต้องมันยังหักอยู่มันยังแบบคล้ายๆเหมือนชามันชาด้วยปลายประสาทผมก็เลย จากงานชุดเก่านี้ผมใช้มิก ตัดกระดาษกรรไกร ตัดกระดาษได้โดยใช้กรรไกรตัดนู้นตัดนี้แต่พอมือผมไม่สะดวกปั๊บก็เหมือน อยู่ในห้องห้องพักนะผมก็เลย สมุดปากกาก็บอกแม่ช่วยหยิบมาให้เพราะแม่ไปเฝ้าภรรยาไปเฝ้าผมก็เริ่มเขียนเขียนด้วยมือเดียวไปด้วยเส้นที่แบบ แบบ เรียบง่าย เพราะชีวิตก็คือไม่มีอะไรเหลือแล้ว ก็เรียบง่ายตามไปด้วยลายเส้นที่เกิดจากจินตนาการของของทางความคิดเพราะผมเวลาผมอย่าลืมนะว่าผมไม่ได้เป็นทฤษฎีทางการเขียนรูปด้วยการใช้ดวงตาผมใช้ใจการเขียน เหตุผลคือรูปของผมที่ออกมาคือมันผ่านกระบวนการทางด้านจิตใจของผมอยู่แล้ว นะผมใช้ทฤษฎีนี้ ผมใช้ทฤษฎี ใช้ใจเขียนนะใช้ใจเขียนไม่ไม่ไม่ใช้ไม่ใช้ดวงตาเขียนดวงตาเป็นแค่สื่อที่มองและบังคับให้มันอยู่ในหน้าเฟรมหน้ากระดาษแค่นั้น ผมก็เลยเออไปไปเรื่อยไปเรื่อย อ่าพอไปเรื่อยเสร็จพอหลังจากนั้นมา เมื่อผมหายผมเดินคล่องผมกลับมาสอน ชีวิตชุดนี้น่าจะทำสักชุดก็ได้เอาจากแบบสเก็ตที่นอนโรงพยาบาลนั่นแหละมามาขยาย พอมาขยายเสร็จปั๊บก็ได้อยู่สามสิบกว่าชิ้นแล้วตอนนี้ไอตอนนั้นได้สามสิบกว่าชิ้น คือขยายเขียนแต่ว่าเป็นรูปแบบแบบคร่าวๆคือยังไม่ลงเรื่องน้ำหนักไม่ลงเรื่อง ระยะไม่ลงเรื่องอะไรก็กลายเป็นแค่ลายเส้น แต่ลายเส้นที่ผ่านผ่านกระบวนการทางการคิด พอหลังจากนั้นมา ผมก็เริ่มลงสี นะลงสี นะครับพอลงสีปั๊บก็ออกมาเนี่ยเป็นเป็นงานชุดนี้แต่ใช้ค่าสัญลักษณ์ใช้ รูปแบบที่บอกไว้นะครับมาตีเป็นรวมๆจากเมื่อก่อนเราเคยเห็นเทวดานางฟ้าพระพุทธเจ้า ที่มีเปล่งประกายรัศมีนั่งใต้ต้นโพตามเหมือนพุทธชาติชาดกเหมือนตามประวัติ ที่เคยไปเห็นในโบสถ์นะครับมีสาวกทั้งหลายเป็นการเล่าของพระพุทธเจ้า จากทุกวันนี้เวลาเราเข้าวัดนะเวลาเข้าวัดหรือไปในโบสถ์เนี่ยเราจะเห็นแบบ ภาพจิตรกรรมฝาผนังแสดงความเป็นไทยเนี่ยก็คือเหมือนเห็นไหมพระพุทธเจ้านั่ง นั่งใต้ต้นโพตรัสรู้ แล้วก็จะมี นางฟ้าโปรยดอกไม้หรือแม้ในภาพทรวบาลหรือพวกรูปมารผจญอะไรเงี้ย นะครับ คือจะเห็นเป็นพวกลายกนกซึ่งแสดงความวิจิตรอลังการของคุณค่าความเป็นไทย แต่แต่ แต่สวยนะผมว่าผมว่าผมผมชอบแต่สำหรับผมคือชีวิตมันผ่านการเรียบง่ายผมก็ คิดวิเคราะห์แยกแยะกลายมาเป็นผลงานของผมที่ที่ ที่เรียบง่ายที่ เนี่ยถ้าหากมองกันแล้วก็คือตัดรูปแบบที่มันมีเรื่องของอิสระ ตัดรูปแบบที่มันจุกจิกออกไป พระพุทธเจ้าผมก็แทนค่าด้วยการคนนั่งสมาธิขวาทับซ้าย นะครับขวาทับซ้ายไม่ต้องมีหัวไม่แต่ถามเป็นพระในหัวใจผมไหมเป็นพระหัวใจของผมอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของผมที่ต้องการวางซึ่งผมไม่ได้สามารถเปรียบเทียบตัวผมเหมือนกับพระพุทธเจ้าหรอกแต่ มันเป็นตัวตนของผมที่หลังจากอุบัติเหตุปั๊บผมมีความรู้สึกมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจริงๆเมื่อสิ่งสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นสิ่งนั้นมันมีอยู่สิ่งนั้นเกิดขึ้นสิ่งนั้นมันต้องดับไปตามกาลเวลาผมเชื่อตรงนั้นผมใช้แทนค่าของรูปยางอีกยางการร่วงโรยของมัน ซึ่งภาพผมเนี่ยมองจริงมันเป็นกระบวนการทาง คิดให้มัน ไม่ไม่ไม่ทราบว่า จะมีผลยังไงกับกับความรู้สึกคนอื่นแต่ผมเชื่อว่ามันผ่านการวิเคราะห์คิดวิเคราะห์แยกแยะในในความหมายของผม นะครับ ซึ่งตอนที่ผม ได้ไปแสดงงานที่อเมริกานะครับไปในนามของอาจารย์กมลทัศนชาลีศิลปินแห่งชาติหรือศิลปินสองซีกโลกนะไปแสดงที่ แอล เอ Art Core หรือเป็น museum ประจำรัฐของเขา นะผมก็ได้นำงานไทยไป แต่ก็คือว่าวันเปิดงานอ่ะมันก็เป็นการตะลึงขั้นตอนแรกอยู่แล้วคือผมแสดง performance เลย ครับเอามวยไทยชยาซึ่งผมมีพื้นฐานจาก สถาบันครอบครัวตั้งแต่ตอนอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะเพราะที่บ้านทำค่ายมวยอยู่ผมก็ มีพื้นฐานบ้างนะครับก็เคยต่อยมวยมาอะไรมาทีนี้พอหลังพอเอาไปแสดงก็ถอดเสื้อลายสักของเรามี ลายสักของเรามีใส่มงคลคาดใส่ผ้าประเจียดนะครับเปิดเพลงปี่พาทย์ซึ่งอัดไปจากเมืองไทยเนี่ยอัดไป แล้วพอลำมวยขึ้นมา อย่าลืมมันต่างประเทศอ่ะเรามีความกล้าชนิดที่มันผงาดด้วยหัวใจความเป็นไทยอ่ะนะ พอเป็นหัวใจความเป็นไทยโอ้โหแบบ ชาวฝรั่งพอจบปั๊บ ชาวฝรั่งตบมือแบบ ใจเรามาแล้วใจเรามาแล้วความเป็นไทยเราเกิดขึ้นแล้ว ความเป็นไทยเราเกิดขึ้น เสร็จปั๊บมันมาเจอกับเรื่องงานของเราอีก ผลงานของเราที่เรานำไปแสดงผมเอาไปแค่เจ็ดชิ้นนะงานเจ็ดชิ้น คือ ไม่ได้เอาชิ้นใหญ่ไปคือเป็นชิ้นเล็กๆแล้วว่าไปตัดต่อเพราะว่าหนึ่งในการขนย้ายลำบากนะครับการขนย้ายลำบากเราต้องไปติดตั้งไปประกอบที่ที่อเมริกาและอีกอย่างในเรื่องภาระของการโหลดโหลดเครื่องโหลดอะไรมันน้ำหนักเขาไม่ให้เกินกี่พาวกี่พาวอย่างเงี้ย มันก็เป็นปัญหา มันต้องคิดคิด คิดตั้งแต่เริ่มผลิตงาน การวางคอนเซปต์ นะงานแนววางแนวความคิดคิดไปว่าจะต้องเอาไปยังไงไปประกอบยังไงติดตั้งยังไงระยะเวลาการเดินทางขนย้ายกลับงานออกมาได้เรียบร้อยปั๊บแสดงเสร็จปั๊บ นะครับ ฝรั่งตื่นเต้น ผมไม่เคยเห็น จากความประทับใจในวิถีแห่งความเชื่อของผมที่ผมเอาเข้าเอางานไปมีอักขระเลขยันต์ มีตัวอักษรบาลี นะครับมีอักษรบาลีมี มีแสงเงามีสถาปัตยกรรมแสงเงาที่ถูกถ่ายทอดตกกระทบลงมาในงานของผมนะมันมัน มันก็เป็นวิจิตรแล้วก็ถามว่าบรรยากาศโดยรวมจากศิลปินไทยเจ็ดคนนะที่เอาเอาความเป็นไทยไปสู่อีกซีกโลกหนึ่งนี่มันมัน มันดูแล้วมันยิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่ฝรั่งเขาก็ตบมือแบบเขาไม่เคยเห็นนะคือไม่ไม่เคยเห็นความอ่อนช้อยถ้าจะบินตรงมา ก็ต้องมาดูกันที่ตามแถววัดพระแก้วอันนี้เราอุตส่าห์แบบย่อความเป็น modern ขึ้นไปไปไปหาเขาไปไปให้เขาชม ในหลักของบางครั้งมันก็ต้องเกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนนะในการท้อแท้ นะครับอ่อนล้าท้อแท้ผิดหวังคนรอบข้างผมว่าสำหรับผมผมไม่มีนะ ผมผมไม่รู้นะผมผมมองโลกในแง่บวกเสมอ จัง อย่าอย่าไปคิดอย่าไปท้ออย่าไปรอเรื่องวันเวลาสิ่งศรัทธามีคุณค่าเหนืออนันต์เมื่อมีล้มแล้วต้องลุกแบบฉับพลัน นำความฝันสู่ศรัทธาให้เป็นจริงผมผมเชื่อคำนี้ ท้อไปก็แค่นั้น นะท้อไปอะไรไหม คือการท้อ นะท้อถอยท้อแท้หดหู่มันไม่ใช่สามัญสำนึกของผมนะผมเชื่อ นะเอามันมาลงในงานดีกว่า นะผมทำงานทุกวันแปดโมงเช้ามาถึงก่อนนักศึกษา มาถึงปั๊บเด็กไม่มาผมก็นั่งเขียนรูป หิวผมก็กินเลยนะหาของกิน มีสอน ผมก็สอน ไม่มีสอนผมก็นั่งเขียนรูปนะมองในแง่บวกทุกวันนี้ทุกวันนี้ในสังคมบ้านเราเนี่ยมันมันมันไม่มีใครมองในแง่บวกคอยที่จะจับผิดซึ่งกันและกัน ผมฝากไว้เลยสี่สอเนี่ยสำคัญที่สุด หนึ่งสอเสือที่หนึ่ง สมมุติและสืบค้นเนี่ย สอเสือที่สอง นะครับสร้างสรรค์สอเสือที่สาม นะครับ สรุปสอเสือที่สี่สอบทาน เนี่ยสี่สอเนี่ยดังนั้นอย่าไปคิดอย่าไปท้ออย่าไปรอเรื่องวันเวลาสิ่งศรัทธามีคุณค่าเหนือนั้นเมื่อมีล้มแล้วต้องลุกแบบฉับพลัน นำความฝันสู่ศรัทธาด้วยหัวใจ ผมเชื่อในคำพูดของ ศิลปินแห่งชาติคนหนึ่ง นะคือศาสตราจารย์เดชาวราชุน นะครับศิลปะนะครับ ไม่ควรมีความโลภเป็นตัวตั้ง ทำเพราะใจอยากทำ ทำให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ นะ ส่วนผลตอบแทนมันมาในคุณค่าของมันเอง ทำไปก่อน แล้วทุกวันนี้ กี่บาท คิดแค่กระบวนการทำ คุณคิดแค่กระบวนการทำ แล้วตั้งความหมายว่าราคาที่จะได้ งานศิลปะคุณไม่บริสุทธิ์หรอก ศิลปะก็เป็นคนกลุ่มน้อย แล้วเป็นผู้ที่มีความรู้ น้อยด้วยในในความหมายของศิลปะไทย เพราะถูกเรียนมาในเรื่องของศิลปะสมัยใหม่ทางซีกโลกตะวันตกซะมากตั้งแต่ยุคเรเนซองส์ อิมเพรสชันนิสต์ โพสต์อิมเพรส โฟวิด คิวบิสนะซึ่งเป็นศาสดาทั้งนั้นที่ถูกบรรจุขึ้นมาใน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 หนังสือ นะครับ ดังนั้น ผมอยากให้ เราคนไทยนะฮะศึกษาศิลปะไทยมากๆนะครับมันไม่เสียหายหรอกเพราะอย่างน้อยเรารู้รากเหง้าของตัวเราเองรู้ตัวตนเอง จริงๆแล้วผมก็ขอฝากเลยนะฝากงานศิลปะไทยนี้ไว้ให้ดำรงอยู่โดยที่อยากให้ประชาชนทั่วไปผู้ที่สนใจงานศิลปะนะครับ สนใจศิลปะได้มาหัน มาดูงานศิลปะไทยเรายังมีอยู่ตั้งเยอะแยะที่เป็นรากเหง้าตัวตนไม่ว่าจะเป็น จิตรกรรมฝาผนังตามวัดวารามเช่นอย่างเหมือนวัดพระแก้วนะครับ วัดลาดลัดดาวัดอรุณอะไรที่เป็นสถาปัตยกรรมทั้งจิตรกรรมสถาปัตยกรรมมีครบหมดนะครับ ดูดูกันไว้เถอะแล้วก็ช่วยส่งเสริมช่วยกันอนุรักษ์หวงแหนไว้นะไม่ต้องบินไปข้ามน้ำข้ามทะเลไปดูถึงต่างประเทศนะเพราะต่อไปนี้ ฝรั่งมันมากว้านซื้อกันหมดแล้ว นะครับฝากเลยนะครับว่าช่วยกันนะครับ มามาเชยชมมาชื่นชมนะบางครั้งเขาอาจจะเก็บตั๋วเก็บค่าเข้าดูเข้าชมเนี่ยก็ ยังดีกว่าที่ยังเสียค่าเครื่องบินแพงๆไปดูงานนะครับขอฝากนะครับและส่วนผลงานผมนะครับก็ จะแสดงงานวันที่ สิบเอ็ด ตุลานี้นะครับเปิดงานที่หอศิลป์ที่มหาลัยนเรศวรนะครับแล้วก็จะมีการเขียนงาน ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาให้กับวัดที่ชัยนาทนะครับภายในอุโบสถซึ่งเป็นผลงานทุกขังอนิจจังอนัตตาก็ฝากไว้นะครับ <laughs>